คีด้าเกมพรีเซนต์ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับการ KillZeroTV ออมคุณตัวออมควยออมควยตรง ก็วันนี้มาแทน Need for Speed World ครับก็ เป็น Need for Speed ออนไลน์
ไม่ดับเครื่องปรุงอ่ะ
แม่เอาพริกที่บ้านปรุงดิ
เอาไม่ไปปรุง
แม่ปรุง ก็ ออม ก็เป็น Need for Speed ออนไลน์ก็นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์เก่าครับที่ ID เก่าผมยังอยู่ เราอยู่ตัวอยู่เซิร์ฟเวอร์ใหม่
นอนแล้วจะเล่นทำไมแก
ขอแค่แป๊บหนึ่งก็ได้ ก็รถก็มี3 ID ครับ คันนี้ก็คือรถกากสุด ก็วันนี้เป็นการทำ ภารกิจง่ายๆคือการเก็บเพชรครับ เพชรนี่คืออะไรคือ drop เป็นวันละวันครับ ก็ต้อง teleport ไปเขาที่เกียจขับนะครับ มันเก็บเพชรแค่5อัน ก็ระหว่างนี้มาคัดคลิปก่อน ก็ ออม เก็บเพชรเมื่อไหร่เดี๋ยวมาหาไปดูครับ โอเคนะครับก็อันนี้ก็คืออันสุดท้ายครับเราก็ เก็บครับ แล้วรอนี่ครับ S เกมไม่ทันอ่านไม่ทันโทษ วันที่3ครับได้เทอร์โบมาเยี่ยม ก็รอวันที่4ครับก็จะได้ของดีๆไปเรื่อยได้เงิน 10,000 เยี่ยม ก็ ภารกิจต่อไปครับเราไปแข่งรถครับ ไปแข่งที่ เมือง Most Wanted นะครับ สนาม นี้ จอย ทีม Exclusive เป็นแข่งหนีตำรวจครับก็ รถคันนี้นี่เป็นอะไรที่โกงอย่างครับแม่งโกงเกิน เขาเรียกว่าเอา XG ไอเซเว่นผมไปอ่ะไม่อยากขับครับอยากขับอย่างคันอื่นๆมั่ง ขับแบบหลายๆคันนะครับเนี่ยเขายังมีรถ600 ม้า ดู498แต่งเหี้ยอะไรมั่งเนี่ย เฟเฟ่ เฟเฟ่เฟเฟ่ มึงเติมตังค์ป่ะเนี่ย สัตว์มึงโหดเกินละ นี่ครับนี่ครับเอาโชว์เทพครับเกียร์อย่างเดียว อีโวตัว8เอาโชว์เทพครับเกียร์อย่างเดียว เกียร์อย่างเดียวมันไม่ใช่
Dispatch, 51 gold, 1023 in street race in progress.
โอเค นี่ครับ ตำรวจเขาขับ forward
In pursuit.
รวยกับกูอีก
That's a roger. Go ahead.
ขับช้อนชาร์จเจอร์มั่งชนแม่งเลยมันไส้
Right here, they're not stopping at all. I'm 1087. This is 3-1.
เราก็ไปตาม
Just up your 6.
ยถากรรมเราครับว่าเราวิ่งทางไหนแล้วจะไม่เจอตำรวจ หรือ
I'm gonna force them off the road.
คัน ข้างหน้านี่เขาบอกตาม ตรงว่าแรง
Have all units stand by.
มากครับ เราครับ
I need more cover.
ตอนนี้ โดนใช้
Dispatch, cancel all T calls and give me everyone you got.
เฮ้ย แล้วรถยากครับ ก็ ชน
The roadblock set up, ready to go, just ahead of your 20.
ก็เรา
We're gonna need another 1073.
ขับแบบ เกียร์นะครับ โดยการ เราไปชนหรือ เปล่า
Yeah, he just blew into the stadium.
ไม่ชนเว้ย คนเกียร์ เยี่ยม
Gotta close off as many streets as possible. Target just blew by our 73.
เราก็ขับ ตรงนี้ครับ เบรกตรงเยี่ยมเลยเห็นไหมงงมาดิงง น่า เยี่ยม เยี่ยม การกลับแบบเกรียนๆแบบนี้ครับ ที่ทำให้ผมแม่ง ออกความเกรียน บนถนนได้มากที่สุดทุย
Hang on, hang on. Yeah, I got units ahead starting up another one right now.
ชนตูดหน่อย
Yeah, watch yourself.
ชนแม่งเลยมันไส้
Watch yourself. You blocked off the road ahead.
ชนมันไปชนมันไปโชว์หรอ กูแรงกูบอกไป แต่ไอ้เฮียนี่แรงกว่า ไม่ให้ไป ไม่ใครพิ้วไม่ให้ขับเร็ว เบรกมือไว้ครับหัวโค้งได้แบบรถแม่ง สะบัดมากเกินไปครับวิ่งตรงครับตรงนี้ ตรงเจอรถแข่ง แล้ววิ่งทะลุตรงนี้ครับ เขาวิ่งทะลุนี้เราวิ่งทะลุตรงนี้ครับ มี
We got the road ahead blocked off.
เบรกแทบไม่ทันเลยครับ ต่อครับคราวนี้เรา ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ สัตว์ หมักแล้วเริ่มหมั่นไส้อะ เรามีหลอกตำรวจง่ายๆครับ โค้งนี้ครับมันเป็นโค้ง โค้งนี้โค้งหักศอก หลบทันหลบทันทัน โค้งเนี่ยครับโค้งข้างหน้าเราเนี่ย มีทางเดียวครับง่ายๆครับ
Keep pushing them to us. We got the road blocked off.
เลย หักศอก แม่งสูตรเดียวกูอีก มันคอมแม่งเลยสัตว์คอมไส้ ทำไมทำไม โอ้เดี๋ยวฟ้าแตกเว้ย เดี๋ยวฟ้าแตกจับไอ้สัตว์ เดี๋ยวฟ้าแตกอะรู้จักปะ ทางลัดไม่ได้ไม่ได้ ใช้คันนี้เพื่อเพิ่มความเร็วด้วยครับ แล้วเอาไว้ชนอะไรที่ขวางหน้าเราได้ครับแต่ ผมที่ เมื่อกี้ตัวไม่ผ่านไปใช้ให้ความเร็วเพิ่มขึ้นไปเฉย
Pursuit roadblock up ahead.
ตรงนี้มี
Watch out for spikes on the right.
ประตูเบอร์ไรครับกับ นี่ไง เกือบ
Suspect evaded the spike. Get back on him. Get back on him.
อันหนึ่ง งงงงงตำรวจงง ชนมาไม่รู้สึก รีบต่อรีบต่อรีบชน งงง มาไม่
We set up the roadblock.
เบื่อ
All units check your screens.
เดี๋ยวฟ้าแตก ชนแม่ง เลย
Target went through the block.
ชนไม่รู้สึกไม่รู้สึก มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ งง
Try and herd him to the left. We lay down some spikes.
งงครับงงงงงง มาอย่างกับบอยมาอย่างกับเดอะฟาส ขวางขวางเวง มึงไม่รู้จักแล้วหรอดอยนิทอริโต้ ดอยนิทอริโต้รู้จักปะ ง่ายๆครับ 5 นาที
Copy that.
กับ 5 วิครับแดกบะหมี่
Suspect's in custody. Slowing down cover.
ครับ แดกบะหมี่แป๊บ ระหว่างรออีกคนเข้าครับ สุดยอด เยี่ยม เยี่ยมได้เงินได้เงินมันนี่มันนี่มันนี่ ก็ เดี๋ยวใช้อีกสนามหนึ่งครับ ก็จบคลิปแล้วเอารถเทพผมมาวิ่งละ ซ่อมกัน งานก็กลางๆเกลียนๆนะทำแม่นๆ ผมมีรถอยู่3คันครับ อันนี้มาได้หาทีมโมบายออนเริ่มเกมได้ซื้อฟรีมา แต่ตอนนี้มันไม่มีขายแล้ว แล้วขายให้ราคา0 บาท แต่งเกมเต็มครับคันนี้ 400 กว่าม้า แต่คันนี้คันลูกรักผมเลย 490 ม้า i7 ตังไม่มีเปลี่ยนล้อครับ รอนี้เติมตัง เพราะผมมีนีออนอยู่อะผมไม่ใส่ ไม่ชอบ แข่งสนามอะไรดี ความเร็วแล้วกัน จอยครับ มัลติเพลเยอร์ แข่งละอีก2สนามแล้วกัน เดี๋ยว เบิร์นยางใส่ครับ เบิร์นยางครับ บ้านกูรวยยาง กดจอย 418 มาครับ มา 30 Z ทำมาเต็มเลยแต่ กู ทำเหี้ยเลย โชคเพิ่มความเร็วยังงงอ่ะ เอาเถอะ แข่งอะไรชนะได้ก็ดี แพ้แม่งก็เสียหมา เขามีนีออนแล้วโคตรอีเกเลยรถเราไทยพัส ทำลายประเทศไทยให้รู้ว่าผมคือคนไทย ไม่ในตังกูเยอะ BM แรงเหรอ เขาเข้ารัฐครับ ผมว่าโชว์โหดไม่เข้ารัฐหรือเปล่า ผมว่าทำเวลา ใช้ไอเทมใส่เขาครับ โอเคความเร็วได้คงที่อะ โค้งหน้าครับ สนามนี้ก็ ไม่อะไรมากไม่คณา คานอไม่คานอ แม่งน้ำซุปไม่อร่อยเลยสัตว์ ไม่ มึงอุ้ยเฮ้ย เหี้ยแม่งแหลก หมุนเลยสัตว์เอ้ย ไอเซเว่นกู ทำให้รถกูเป็นรอยกูไม่ยอมนะ โอ้ยเหี้ยแพ้ แม่ชนกูกูไม่ยอม น้องเนยรักไม่ได้น้องเนยรักโลก นะครับที่2ยังดีให้เงิน 5,000 ครับได้ อย่างเจ็ดเด้ของโหดกูใส่เลยแป๊บ ไม่แข่งยังไม่แข่งยังไม่แข่ง <laughs> แต่งรถกัน ครับผมที่ใส่เครื่องยนต์แบบของอะไรแต่งอะไรง่ายๆครับ ที่ได้มาฟรีนะ ก็คือรถคันนี้ ไม่ชอบเน้นอะไรมากครับก็ประมาณเนี้ย เงิน 400,000 ก็ ล้อเดิม ครับรอซ่อมรถแบบเราเข้าไปที่นี้ครับ อันนี้คือ skill นี่ผมก็ใส่ไว้ครับ คือการออกตัวที่ผมเห็นในรับผมเยอะๆหลอดออกตัวคล่องๆก็ประมาณนี้ครับ ได้เงินเพิ่มอีก 6% น่ะ เยี่ยมไหมอ่ะ เนี่ยครับประมาณเนี้ย แล้วก็ไม่ต้องอวดอะไรมากอันนี้คือพวกชุดแต่ง body parts อะไรพวกนี้ครับ ไฟให้ท้อง นีออน สปอร์เดอร์ ชุดแต่งภายนอก ทั้งหมด นะ อยู่ในนี้หมดเลย ถ้าคุณได้มาฟรีครับ โดยที่แข่งแล้ว drop ได้ หรือ โดยการ ปลด achievement หรืออะไรประมาณนั้นนะ ผมรักประเทศไทย ผมนะเมื่อทุย เนี่ยครับก็มันคือเราลากมาใส่แบบนี้ คือค่าของซื้อนะ กูไม่เติมหรอกไอสัตว์ กูว่าเติม300ทุย มีของเสี่ยง นี่ครับ นีออนที่ผมได้มา ไม่ใส่นาว โหลดทั้งสองอันผมก็ใส่แล้ว ป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนผมใส่ โรโรนิฟอร์ อันนี้ดิสอะไรผมไม่ได้ใส่ผมใส่อันนี้ ก็มีแค่เนี้ย ล้อ จะไม่ได้เดี๋ยวลงล้อเนี่ยครับผมถ้าผมเติมหรือปล่อยวิ่งเนี่ยแน่นอนครับ ฝาโปรงก็เป็นตัวเนี้ยเอ้ยไม่ตัวนี้ ไม่ใช่ อันนี้ใช้ได้อยู่ ไม่เอาใช้ไม่ได้อันเนี้ยใช้ได้อยู่คาร์บอนด้วย แล้วก็ลายพัดออกใส่ล้อนี้ครับ W verse ก็ ไม่เวิร์กมึงอยู่ล่างสุดเลยเพราะมันถูกสุดครับ เอ็มล้อเติมทางที่ถูกที่สุดแล้ว นี่ครับขอบเอาครับ29พอไม่เน้นอะไรใหญ่ แล้วก็จัดนี่ครับ พอ เราไม่มีตังค์เราอย่า ไอ้โหมันแหวงเลย เอานี่ครับคือของที่เราได้มาล้อ ค่ะดาวเดียว3ดาว คาร์ดบีเลยครับ แบบนี้ก็ซิ่งเลยได้เงินเพิ่ม แล้วก็มาสั่งใหม่ครับ ผมไปล้างแค้นครับ นี่คาร์บีเนาะ เบิร์นยางใส่ครับเบิร์นยางโชว์โหดโชว์โหด เอาเปลี่ยนยางมาใหม่500มาครับไอเซเว่น7 D 522 529 509 518ทำไมเจอรถโหด571 มึงเล่น R8 มึงไม่สงสารครับ Evo ครับ กู R7 ตัวไม่มีขายแล้ว เยี่ยม 503แรงม้า แม่งคนโหด R8 มาเต็มเลยเฮีย กูแม่งยัง <laughs> ทำไม่ได้ทำเฮียเลย เราก็ไม่ยอมครับเราสู้ตายครับ เราโชว์โหดของเรา เราวิ่งได้แบบไหนเราต้องชนะแบบนั้นครับ ด่านม้วนเต้นครับ เฮีย มึงอะโหดอันไปไหน หลบแป๊บ ใส่ในตัดตามครับ R8 ยอมกูยอมกูแรง เห็นว่าแบบนี้กูว่าสู้ตาย จบที่3ไม่เป็นไรครับ เราอะดูของชาวบ้านเขาด้วย ตรงนี้วงในครับเราได้เปรียบครับ เรามันปิดวงในเรารอวงในเปิด ชนแม่งเลยครับ กูไม่ยอมไงตัดเยอะ มึงอะโหดมันไปไหน โหโหดเว้น ไปเซเว่นกู กดปิดแล้วนะ มึงเล่นคนแบบนี้เลยสัตว์ อีโอเลย ไม่อ่ะที่โกไม่เป็นไรครับ เรามีสิทธิ์ลุ้นของอยู่ดี เยี่ยมได้เงิน 3,000 ไม่เป็นไรครับเราไม่ซีเรียส นี่ครับ เห็นไหมครับผมเทพครับ ชน เอาใหม่ได้ครับผมเอาคืนครับ เพราะไอ้ R8 เมื่อกี้ครับ เวล8มึงขับรถมาโหดขนาดนี้กูยอมเลย ไม่ใส่ skill ด้วย ครับอ้าวโอ้โห R8 2 คันเจ็ดเด้ กูกดตามมันกูกดมันมิดเลยเมื่อกี้ยังตามไม่ทันเลย ทำเมโล คนอูเครื่องเกต2 ดาว2 ดาวดาวเดียว2 ดาว2 ดาว3 ดาว กูยอมเลยสัตว์ดาวเดียว4 ดาวเทอร์โบครับ3 ดาวครับ2 ดาว1 ดาวให้เขา1 ดาว มึงโหดสัตว์แต่อันนี้เขาไม่ใส่เยอะยังโหดอ่ะ อันนี้เขามาเต็ม เราสู้ยังไงครับ แล้วผมมาออกตัวช้านี้หนึ่งคือร้อยสปีด ที่สองอยู่กับมือเรา เซเว่นทำงานของเราครับคันนี้ต้อง เรากดให้ชนะ หลบ ถ้าไม่ทันไอ้สัตว์ โอ้ ความเร็วตรงนี้ครับเพิ่มมา260กว่า270คาเมโร่ไม่แรงจังวะ ไม่รันนะไอ้เหี้ย เข้าโค้งแล้ววันนี้ไม่ต้องอยู่ ต้องใจเย็นละ ไม่เป็นไรครับที่สองเราก็แค้นอัพเราก็แก้แค้นอัพแบบไอ้ทางลงได้ครับ คาเมโอเราไม่ถือครับเขาไม่ชนกู แค้นมาก ก็ ขอจบคลิปเกมแค่นี้นะครับ ก็ ไม่รวมนะครับความด้วยครับขอบคุณครับ